ตรง
เดี๋ยวอ่ะ
เส้นหนึ่งขึ้น พอถอย ขวา ขวา ถอย ถอยถอย ถอย จับไปเลยจ้ะ พี่อยู่เฉยๆนะ ครบแล้วนะ
หลงเอา
สวัสดีครับ เริ่มแล้วครับ งาน ตัด พื้น footing ฐานราก ทำซุ้มประตูทางเข้าวัดแดงประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ทีมงาน หลังจากที่หาศูนย์ เรียบร้อยก็ทำการตัด คอนกรีตที่หน้างานครับ ตรงนี้คือตำแหน่งที่จะทำการตอกเสาเข็มเพื่อจะทำฐาน ซุ้มประตูทางเข้าใหม่นะครับ ก็เราเตรียมงานตัดฐานราก footing เพื่อ วันอาทิตย์ที่ 18 จะมีพิธีบวงสรวง ตอกเสาเข็ม รับ ฐานซุ้มประตูทางเข้าของวัดแดงประชาราษฎร์ใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าทำการตอกเสาเข็มแล้วก็จะทำการ รื้อซุ้มประตูของเก่าออก เพื่อจะทำซุ้มประตูทางเข้าใหม่นะครับ ก็เบื้องต้นวันนี้วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ขอรายงานหน้างานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดินไปบอกพี่แดนว่าพี่แดนเอาแยกกระทุ้งลงไปถึงข้างล่างให้ทีว่าข้างล่างมันเจอชั้นอะไรอีกชั้นหนึ่งไหม มีไหม มีไหมพี่แดน มีชั้นอะไรอีกชั้นหนึ่งไหม สวัสดีครับ สาเหตุเมื่อเช้าที่เรียก ผู้เกี่ยวข้องมาเนื่องจากว่าเมื่อเช้าได้ทำการขุดหลุม ที่จะทำการตอกเสาเข็มนะครับ พบเจอว่าหลุมเนี่ย มีการถมเศษวัสดุ ปูน ผมกังวลว่าถ้าเราขุดลึกลงไปมากเนี่ยจังหวะที่ยืนขา ตีนตะขาบสำหรับตัวเสาเข็มเนี่ยทำให้มันเกิดโพรงและทำให้เกิดการทรุดตัว ทำให้ตัวบันจันหรือตัวเสาเข็มเราจะล้มลงได้นะครับ ก็เลย ชี้แจงว่าถ้า เรา ขุดเท่านี้เพียงพอ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยเรากำลังจะขุดตื้นกว่านี้เพราะเนื่องจากว่า เรากลัวว่า ถ้ามันลึกมากข้างล่างมันเป็นโพรงครับมันเป็นเศษขี้ปูน มันจะทำให้มันเป็นโพรงแบบนี้ครับ กลัวว่าขาที่มายืนจะเกิดความไม่แข็งแรง ส่วนชี้แจง หลวงพ่อโอครับว่าตัวหนอน มีอยู่จริงครับหน้างาน ก็เป็นแค่ชั้นเดียว layer บางๆเอง ก็เลยทำการขุดเท่านี้พอครับ ตรงนี้เชื่อว่าทำการตอกเสาเข็มในจุดให้ ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมทำการหาศูนย์ เสาเข็ม ที่ศูนย์กลาง 40 เซน ไว้ให้หน้างานดีดเตาไว้ให้นะครับ ครับก็เบื้องต้น หน้างานวันนี้ทีมงานผมที่ อาสามาช่วยก็กำลังเสร็จเรียบร้อยครับ ครับสวัสดีครับ
ตัดไม้ ตัดต้นไม้ต้นนั้น
เรียบร้อย
เมื่อวานเป็นไงบ้าง
ขออีกทีนึงครับ